สวัสดีค่ะ เขยเทวดาแฟมิลี่นะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้มาพร้อมกับเมนูตำตำยำยำอีกแล้วนะคะ ตามสไตล์เขยเทวดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูตำตีนไก่นะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างว่าตำเล็บมือนางก็ได้เนาะ หรือบางคนก็เรียกว่าเป็นขายำนะคะ แล้วแต่จะเรียกเนาะ แต่ที่จะเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นตีนไก่นี่แหละเนาะทุกคนนี่นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน นี่วัตถุดิบหลักนะคะ พระเอกก็คือตัวนี้นะคะ ลวกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ใช้ประมาณ1กิโลนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อจะพาทำนะคะ มาค่ะ ลุยเลย ใส่พริกลงไปก่อนเลยนะคะ นี่เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เราเลยนะคะ โขลกเลยจ้า หลังจากที่เราโขลกพริกแล้วนะคะ ก็จะใส่กระเทียมลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะ มีกระเทียมอะไรก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีก็จะเป็นกระเทียมกลีบเล็กเนาะ เพราะจะให้กลิ่นหอมค่ะ กระเทียมไทยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือเทศนะคะ ก็มะนาว นี่เลยค่ะ ปรุงรสด้วยนะคะ เบสน้ำยำนะคะ 1ทัพพี ไม่เห็นนะเมื่อกี้ไม่โฟกัสเนี่ย นี่นะคะ อันนี้เป็นสูตรน้ำเชื่อมนะคะทุกคน สูตรน้ำเชื่อมที่แม่อ้อเคยทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้นะคะ บอกวิธีการทำด้วย นี่ก็บรรจุขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสูตรน้ำเชื่อมน้ำมะขามเปียกนะคะ มีขายใน Lazada นะคะทุกคน ต่อไปก็ปรุงน้ำปลานิดหน่อย ปลาร้านะคะ เพิ่มความนัวใส่ผงชูนิดนึง ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ พระเอกของเรานะคะ เล็บมือนางหรือว่าตีนไก่นั่นเองนะคะ ใส่ลงไปเลย ตำเลยจ้ะ จริงๆก็ไม่เชิงตำนะคะทุกคนเป็นเหมือนคลุกๆมากกว่านะ แค่นี้พอเดี๋ยว เละ ชีใบยาวนะคะ หรือว่าชีฝรั่งนะคะ โรยลงไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ นี่นะคะ มีสตอด้วย ก็จะโรยสตอลงไปด้วยนะคะ ใครมีเม็ดกระถินอะไรเงี้ยก็สามารถเอามากินด้วยกันได้เนาะ นี่เป็นไงคะทุกคน ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเขยเทวดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อจะเอาเมนูอร่อยๆแซ่บๆมาฝากนะคะ แล้วก็ฝากร้านเล็กๆนะคะ ของแม่อ้อด้วยนะคะ ที่แพลตฟอร์ม Lazada นะคะ ชื่อร้านว่าล้านหนึ่งนะคะ ก็จะมีสินค้ามากมายเลย อย่างวันนี้ก็จะมีตัวเบสน้ำยำด้วยนะคะ ก็เข้าไปคลิกเข้าไปดูเข้าไปชมได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ